สำหรับการเป็นประธานในพิธีเปิดงานแบบเป็นพิธีการนั้น ผู้เป็นประธานในพิธี ทั้งชายและหญิง จะต้องจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย โดยจุดเทียนเล่มซ้ายมือก่อน แล้วจึงจุดเทียนเล่มขวามือ จากนั้นจึงจุดธูป กราบพระรัตนตรัย แล้วยืนขึ้น แต่ถ้าหากที่บูชามีธงชาติและพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ด้วย ให้ถอยหลังหนึ่งก้าว ยืนตรง ค้อมศีรษะหนึ่งครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นการเคารพต่อธงชาติและพระบรมฉายาลักษณ์ไปพร้อมๆกัน การเป็นประธานในงานสวดอภิธรรมศพ ประธานในพิธีต้องกราบพระพุทธรูปก่อน แล้วจึงเคารพศพ หากเป็นศพพระสงฆ์ที่มรณภาพในผ้าเหลือง ถ้าเจ้าภาพจัดให้มีการจุดธูป ให้จุดธูปสามดอก แล้วกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ หากเป็นศพบุคคลทั่วไป ถ้าเจ้าภาพจัดให้มีการจุดธูป ให้จุดหนึ่งดอก แล้วทำความเคารพเช่นเดียวกับที่ผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ คือถ้าเป็นศพของผู้ที่มีอาวุโสมาก ให้กราบหนึ่งครั้งถ้าเป็นศพของผู้ที่มีอาวุโสใกล้เคียงกัน ให้ไหว้ระดับที่สาม แต่ถ้าผู้ตายเป็นเด็กหรืออาวุโสน้อยกว่า ให้เพียงแค่นั่งสำรวมสักครู่หนึ่ง สำหรับการฟังสวดอภิธรรมศพ ควรนั่งด้วยอาการสำรวม และประนมมืออยู่ระดับอก หากไม่ประนมมือ ก็ให้นั่งสำรวมไม่พูดคุยกัน เมื่อพระสวดอภิธรรมจบ ให้ยกมือขึ้นจรดศีรษะในระดับการไหว้พระ การขึ้นทอดผ้าบังสุกุลในงานฌาปนกิจผู้เชิญผ้าจะมาเรียนเชิญและเดินนำไปก่อนเมื่อถึงทางขึ้นผู้เชิญผ้าจะหยุดให้ผู้ทอดผ้าเดินนำขึ้นไปก่อนเมื่อถึงหน้าที่ตั้งศพผู้เชิญผ้าจะส่งพานผ้าบังสุกุลให้ผู้ทอดผ้าบังสุกุลรับผ้าบังสุกุลแล้ววางผ้าบังสุกุลขวางกับผ้าสายโยงจากนั้นทำความเคารพศพ โดยผู้ชายให้ไหว้หรือคำนับ ส่วนผู้หญิงเมื่อไหว้เสร็จแล้วถอยหลังพอประมาณ พระสงฆ์จะมาพิจารณาผ้าบังสุกุล โดยผู้ทอดผ้าบังสุกุลจะต้องยืนประนมมือจนกว่าพระสงฆ์จะพิจารณาผ้าบังสุกุลเสร็จเรียบร้อย จึงเดินลงจากเมรุได้ สำหรับการถวายน้ำแด่พระสงฆ์ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะผู้ชายเดินเข่าเข้าไปในระยะพอสมควรแล้วยกน้ำขึ้นประเคนในลักษณะมือต่อมือเสร็จแล้วไหว้ในระดับที่หนึ่งผู้หญิง เดินเข่าเข้าไปในระยะพอสมควร ประเคนน้ำโดยวางบนผ้าที่พระสงฆ์ทอดออกมารับ เสร็จแล้วไหว้ในระดับที่หนึ่งค่ะ ในการบริการน้ำให้กับบุคคลทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขก หรือห้องประชุม ถ้ามีโต๊ะรับแขก หรือโต๊ะประชุม ให้วางแก้วน้ำไว้บนโต๊ะ ไม่ควรส่งให้กับมือ การเข้าออกห้องประชุมในขณะที่ยังมีการประชุมอยู่ทั้งผู้ชายและผู้หญิงควรลุกขึ้นยืนพร้อมยกมือไหว้เพื่อเป็นการขออนุญาตโดยผู้ชายสามารถใช้การคำนับแทนการไหว้ก็ได้